กว่า แม่กุ้งเห็นว่ามันขี้น้อยออกโดนพอสมควรแล้วเนาะ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงลูกเพิ่นก็ยังบ่ออกอยู่ แม่กุ้งก็เลยต้อง เอ่อ ทำการฉีดออกซิให้เพิ่นเนาะ ออกซิโทซินเนาะ เป็นยาเร่งคลอดให้เพิ่นสองถึงสามซีซี เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ปากมดลูกเปิด แต่ก็อยู่กับความเสี่ยงอยู่ เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่สาว ถ้าเกิดผู้ใดที่ยังบ่ได้มีการชำนาญในการทำคลอด ก็ไม่แนะนำเนาะ ไม่แนะนำ เพราะว่า อ่า ถ้าเกิดว่าเพิ่นเบ่งแรงหรือเพิ่นเบ่งลูกบ่ออก หรือจั่งใดมันสิเป็นการ สวัสดีจ้า นี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ เอ่อ ห้าทุ่ม ห้าทุ่มใกล้หกทุ่มแล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้หลับบ่ได้นอนแล้วมื้อนี้ แม่เตี้ย ที่จากคลิปที่แล้วที่เพิ่นเจ็บท้องเนาะ แต่ว่า อ่า เพิ่นยังบ่คลอด เพิ่นมาคลอดวันที่สิบเอ็ดเนาะ ห่างจากแม่นี่ก็มื้อหนึ่งพี่น้อง หนึ่งวัน เอ่อ มื้อนี้ก็คือ ก่อนหน้านี้เนาะ ก็มาเบิ่งแล้วล่ะ แต่คิดว่าเพิ่นสิคลอดประมาณช่วงตีสาม จากการคำนวณเวลา ที่นี่เลยให้ เอ่อ พ่อบ้านเนาะ เพิ่นมาเฝ้า อืม บ่อนนอนเพิ่น ห้าทุ่มพี่น้อง เข้าไปเปลี่ยน แม่กุ้งเพิ่งนอนได้แค่ชั่วโมงเดียวเนาะ ชั่วโมงถึงสองชั่วโมงก็ได้ตื่น เพิ่นว่าหมูนางเตี้ยใกล้จะคลอดแล้วเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นว่า นี่ ตอนที่เพิ่นเฝ้านะ เพิ่นเห็น อ่า เห็นอยู่บ่พี่น้อง อันนี้ก็คือขี้น้อยลูกเพิ่นเนาะ ขี้น้อยลูกเพิ่นเริ่มออกแล้ว เพิ่นก็เลยฟ้าวเข้าเมือเปลี่ยนแม่กุ้ง เพราะว่าเพิ่นมาบอกว่า อ่า น้ำมันออกแล้วเด้อหั้นนะ แม่กุ้งก็บอกอยู่เป็นหยังเจ้าคือบ่ให้มันออกซะก่อนจักตัวหนึ่งค่อยมาเปลี่ยน เพิ่นก็ ก็ด้วยความเป็นแม่สาวพร้อมหั้นล่ะ เพิ่นก็คิดว่าย้านมันคลอดบ่ได้แหน่อิหยังแหน่เนาะ ก็ดีแล้วล่ะ เพิ่นตัดสินใจถูกแล้ว แม่กุ้งก็มา แต่กับสิจะเบิ่งเพิ่นไปก่อนเนาะว่าเพิ่นจะคลอดได้อยู่บ่หรือจั่งใด อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามไปนำกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็หกทุ่มแล้วเนาะพี่น้อง หกทุ่มแล้ว ปัญหาก็มีอีหลีพี่น้อง คือลูกเพิ่นตัวใหญ่ อันนี้คือลูกเพิ่นเนาะ เห็นอยู่บ่ ด้วยลูกเพิ่นโตใหญ่ แล้วเพิ่นก็เป็นแม่สาวเนาะ ก็เฮ็ดให้จะคลอดยากเนาะพี่น้อง ใช้เวลาในการคลอด ดีแล้วที่พ่อบ้านเพิ่นตัดสินใจถูกเนาะ ที่เข้าไปเปลี่ยนแม่กุ้ง คันปล่อยให้เพิ่นคลอดเองคือสิยากอยู่พี่น้อง คลอดได้แต่ต้องใช้เวลา ถ้าเราบ่มาซอยเนาะ แม่นี่ก็สิปล่อยเพิ่นเบ่งในจังหวะ ในระยะเวลาที่เราคาดการณ์ว่าเพิ่นสิคลอดเองได้บ่ ถ้าเกิดเกินเราก็ต้องล้วงซอยพี่น้อง ล้วงช่วย คือลูกหมูตัวนี้ก็ ก็ได้ล้วงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ล้วง เพราะว่าเนื่องด้วยใช้ระยะเวลาโดนเนาะ ออกมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เห็นบ่ ตัวที่สองเนาะ ตัวใหญ่ แต่ก็คลอดได้อยู่ อ่า เดี๋ยวแม่กุ้งจะให้เพิ่นคลอดเองไปซะก่อนเนาะ ถ้าเกิดเพิ่นยังอยู่ในเวลาที่เรากำหนด เราก็ปล่อยเพิ่นเบ่งคลอด แต่ถ้าเกิดเพิ่นเบ่งใช้เวลาเบ่งนาน เราก็ต้องช่วยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแม่กุ้งขอเวลาทำคลอดก่อน เดี๋ยวจั่งใดค่อยติดตามกันไปยาวๆเนาะว่าเพิ่นจะคลอดรอดปลอดภัยแล้วก็ได้จักตัวเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ครึ่งทางแล้วเนาะพี่น้อง ได้หกตัวแล้ว ลูกเพิ่นโตใหญ่ ก็เลยใช้เวลาคลอดเนาะ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่งตอนนี้ ได้หกตัวแล้วเนาะพี่น้อง แต่อยู่ในเวลาที่เหมาะสม เราก็เลยบ่ล้วง เอ่อ ให้เพิ่นคลอด เพิ่นคลอดเองได้ แต่เพิ่นก็ใช้เวลาเบ่งอยู่จักหน่อย แต่ว่าก็อยู่ในเวลาการคลอดเพิ่นปกติเนาะ ถ้าเกิดเป็นแม่สาวในกรณีนี้ เราจะพยายามไม่ล้วงเนาะพี่น้อง เพราะหนึ่ง อ่า ด้วยเพิ่นเพิ่งคลอดลูกเป็นครั้งแรก ถ้าเกิดเราล้วงเฮ็ดให้ เอ่อ มดลูกเพิ่น เอ่อ ช่องคลอดเพิ่นบวม พอเราล้วงบ่อยๆเฮ็ดให้ เอ่อ ช่องคลอดเพิ่นน่ะเป็นบวมแล้วก็อักเสบเนาะ ก็เฮ็ดให้ส่งผลให้อาจสิคลอดลูกยากกว่าเก่าเนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่นคลอดได้ก็ให้เพิ่นคลอด ก็คือล้วงแล้วล้วงอีกนี่ มดลูกเนาะ เพิ่นจะปากมดลูกเพิ่นจะบวม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจิ๋มเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จิ๋มเพิ่นจะฉีกขาดเนาะ เส้นเลือดฝอยเพิ่นจะแตก เฮ็ดให้เลือดออกหลายเนาะพี่น้องเนาะ บางตัวนี่ถ้าเกิดเรา เอ่อ ล้วงบ่อยๆนี่ จิ๋มเพิ่นจะเส้นเลือดฝอยจะ จะฉีกขาดจะแตกเนาะ แล้วเฮ็ดให้เลือดนี่พุ่งกระฉูดเลยพี่น้อง เฮ็ดให้เลือดไหลบ่หยุด อันนี้ก็อันตรายเนาะ ถ้าเกิดเราล้วงบ่อยๆ ถ้าเกิดเพิ่นบวม เส้นเลือดฝอยแตก แต่ว่า เพิ่นบ่ เอ่อ เพิ่นบวมซื่อๆเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดเพิ่น เพิ่นแตกแรง เฮ็ดให้แผลทะลุเลยเนาะพี่น้อง ทะลุคือคล้ายๆจิ้มนี่จะระเบิด ออกมาแบบเลือดจะออกมาหลายเนาะ เฮ็ดให้ห้ามเลือดยากเนาะพี่น้อง เราก็ต้องหาวิธีห้ามเลือดให้เพิ่นอีกเนาะ เพราะว่ากรณีนี้แม่กุ้งเคยเจอแล้วตอนที่แม่กุ้งเลี้ยงหมู <coughs> แม่พันธุ์สามสายเนาะพี่น้อง ตอนที่แม่กุ้งเลี้ยงหมูแม่พันธุ์สามสาย ห้ามเลือดนี่ยากจน เอ่อ ตอนนั้นก็คือเลี้ยงหมูใหม่ เฮ็ดหยังบ่เป็น เฮ็ดหยังบ่ถูก มัดไว้พี่น้อง ได้มัดไว้ ได้มัดจิ้ม <laughs> ได้มัดจิ้มไว้ ห้ามเลือด แล้ว เอ่อ เอา เอา เอ่อ ผง เอ่อ เนจซันเนาะ โรยๆๆๆอย่างเดียวเบิดเป็นขวดเลยพี่น้องตอนนั้น แต่ว่าก็ผ่านมาได้ เพราะว่าเพิ่นก็หยุดเนาะ แต่ว่าจิ้มนี่ก็คือเป็นคล้ายๆแตกระเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็เนื่องด้วยเส้นเลือดฝอยเพิ่นแตก เคย เคยเจอพี่น้องเลี้ยงหมูไปหลายๆนี่เราจะเจอเนาะ ในกรณีแม่หมูสามสายเนาะที่แม่กุ้งเจอ แต่นี่เพิ่นเป็นสองสาย ถามว่าคลอดง่ายก็ว่าคลอดง่ายพี่น้อง แต่ว่าลูกเพิ่นโตใหญ่ เห็นอยู่บ่ ลูกเพิ่นโตใหญ่ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นก็ใช้เวลาเบ่งเนาะ ใช้เวลาเบ่ง ลูกเพิ่นโตใหญ่เห็นอยู่บ่ ลูกเสมอกันใหญ่ ใหญ่ใหญ่กว่าคอกนี่อีกเนาะ คอกนี่ที่แม่กุ้งเฮ็ดคลอดมื้อวานนี่ เพิ่นออกมาเพิ่นยัง เอ่อ บ่ใหญ่คือคอกนี่เนาะ จากที่แม่กุ้งจับ เอ่อ จับเบิ่ง จับทำคลอดเนาะ น้ำหนักโตกับขนาดโตเพิ่น ขนาดว่าลดอาหารนี่นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เกิดกับความสมบูรณ์ของแม่เพิ่นแหละเนาะ ขนาดแม่กุ้งบ่ได้ให้อาหารเยอะเดะนี่ เพราะว่าเนื่องด้วยหมูแม่สาว เราบ่ให้หลายอยู่แล้ว ก็นี่ล่ะ คือหนึ่งกรณีที่เป็นหยังคือบ่อยากให้หมูแม่ แม่สาวนี่คือบ่อยากให้อาหารหลายก็คือ เวลาเพิ่นคลอดเพิ่นจะคลอดยากเนาะ นี่ขนาดว่าควบคุมอาหารได้นี่ ก็เนื่องด้วยสายพันธุ์เพิ่นพร้อมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจั่งใดแม่กุ้งขอทำคลอดก่อน จั่งใดมาติดตามกันไปยาวๆเนาะ ตอนนี้ก็คือตีหนึ่งครึ่งแล้วนะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูเราจะทำคลอดหมูแม่นี่เสร็จตอนใด ตีสองสี่สิบสามนาที คลอดได้แปดตัวแล้วพี่น้อง แต่ยังไม่แล้วเนาะ เบิ่ง อันนี้ก็เลยคัดลูกหมูเพิ่นมากินนมซะก่อนหกตัว อีกสองตัวยังให้กกไฟอยู่เนาะ ขนาดตัวลูกเพิ่น มีแต่โตอ้วนๆเต็มๆเลยเฮ็ดให้แม่คลอดยากเนาะ จะเข้าตีสามแล้วยังบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง คาดการณ์ว่าไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยคืนนี้ ปล่อยให้แม่เพิ่นคลอดเองเนาะ เราบ่ต้องไปใจร้อนกับเพิ่น ปกติแล้วเฮ็ดคลอดหมูก็ ถ้าเกิดแม่ใดเพิ่นคลอดง่ายก็คือแม่นี่ ก็ใช้เวลาอยู่แค่สองชั่วโมงก็แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือตั้งแต่หกทุ่ม เริ่มมีอาการ ตั้งเริ่มมีอาการน่ะห้าทุ่มเนาะ ขี้น้อยลูกเพิ่นออก แล้ว เอ่อ หกทุ่ม เราก็ฉีดยาออกโทซินให้เพิ่น กรณีแม่นี่ก็คือแม่กุ้งฉีดให้เลยเนาะ ฉีดให้ก่อนเลย เพราะว่าขี้น้อยลูกเพิ่นออกโดน ก็ต้องอยู่ในความ เอ่อ ดูแลของเรา โดยความชำนาญของเราพร้อมเนาะพี่น้อง เพราะว่า เอ่อ เราก็ผ่านการทำคลอดหมูนี่มาหลายแม่แล้ว มาหลายปีแล้วก็เฮ็ดให้เกิดความชำนาญอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เราก็ฉีดออกตาซินไปสองซีซีเนาะ เพื่อให้ เอ่อ ปากมดลูกเพิ่นเปิด แล้วก็ช่วยได้การลมเบ่ง แต่ว่าก็ถือว่าอันตรายอยู่ เพราะว่าหนึ่งก็คือเพิ่นเป็นแม่สาว ลมเบ่งเพิ่นอาจจะหลาย ถ้าเกิดในแม่ที่ เอ่อ มีปัญหานี่ เบ่งไปเบ่งมาก็เฮ็ดให้มดลูกเพิ่นทะลักเนาะ แล้วก็บางแม่ถ้าเราฉีดเข้าไปแล้วเพิ่นออกลูกยาก กระดูกเชิงกรานเพิ่นแคบ ก็เฮ็ดให้เพิ่นคลอดลูกบ่ได้ ก็หลายอย่างพี่น้อง เราก็ต้องเบิ่งโดยรวมของแม่หมูเรานำพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ทับลูกแล้วพุ่น <laughs> เอ้ยหญิงเอ้ย นก อื้อ <laughs> นั่น เพิ่นก็ยังคลอดบ่แล้ว ก็เลยยังบ่ได้นอนให้ลูกคักปานใด อ่ะ ได้แปดตัวแล้ว เดี๋ยวจั่งมาอัปเดตเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าเพิ่นได้เท่าใดเนาะพี่น้อง ก็ปล่อยให้เพิ่นเบ่งไปจั่งซี้ล่ะ ก็เบ่งในระยะเวลาที่เหมาะสมแล้ว ถ้าเกิดเพิ่นทิ้งช่วงโดน เราก็พิจารณาล้วงเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็คือเพิ่นคลอดเองได้ เราก็ปล่อยเพิ่นไป ยังบ่ทันได้ล้วงคักปานใดเนาะ อ่า ที่ล้วงก็แค่ตัวแรกเนาะ ตัวแรก ตัวแรกที่เราล้วงออกมา นอกนั้นก็คือเพิ่นออกมาเองแล้ว เอ่อ ก็ซอยเพิ่นนิดหน่อยก็คือเพิ่นอยู่แค่ปากมดลูกนี่เนาะ เราก็บ่ได้ล้วงเข้าไปหลายเนาะ ล้วงเข้าไปแค่ อ่า พอคืบหนึ่งนี่นะพี่น้อง ช่วยกันคนละครึ่งทางเนาะ เราบ่ได้ล้วงเข้าไปจนสุดแขนเนาะพี่น้อง อ่า เพราะว่าก็เนื่องด้วยเพิ่นเป็นแม่สาว เราบ่ต้องการเฮ็ดให้มดลูก เฮ็ด บ่ต้องการเฮ็ดให้เพิ่น เอ่อ มดลูกเพิ่นฉีกขาดแล้วก็จิ๋มเพิ่น เดี๋ยวมันสิมีปัญหาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจั่งค่อยมาอัปเดตเบิ่ง ตีสามครึ่งแล้วพี่น้อง ได้แปดตัวเนาะ น่าจะเบิดแล้วล่ะ เพราะว่าน้องเพิ่นออกมาแล้ว รกหมูออกมาแล้วเนาะ แต่ก็เบิ่งไปอีกจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้แม่กุ้งก็จะขอตัว นอนจักงีบก่อนพี่น้อง ตีสามครึ่ง เดี๋ยวตื่นขึ้นมาจักตีห้าจั่งค่อยสิฉีด เอ่อ ยาแก้อักเสบให้เพิ่นเนาะ ตระกูล แอล เอ คือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าขอเบิ่งเพิ่นอีกจักหน่อยก่อน เพราะว่าเพิ่นได้ลูกแปดตัวเนาะ ลูกเพิ่นตัวใหญ่ เพิ่นเลยได้อาจสิได้น้อยหรือจั่งใด เดี๋ยวท่าเบิ่งเพิ่นเบิ่งอีกสักระยะหนึ่งก่อน ขอตัวนอนก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ลิ้นก็อยากพันกันแล้วล่ะ เริ่มจะบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตต่อเนาะ ตีห้า สรุปยอดก็คือแปดตัวแล้วพี่น้อง แปดตัวเนาะ แต่ว่าลูกเพิ่นตัวใหญ่ ก็เลยได้น้อย จบที่แปดตัวเนาะ แม่สาวท้องแรกให้อภัยได้ เพราะว่าเนื่องด้วยก็ครั้งแรกเนาะ ท้องครั้งแรก คลอดครั้งแรกเนาะพี่น้อง การเป็นแม่ครั้งแรกเนาะ ก็เฮ็ดให้ เอ่อ สะดุดแหน่จักหน่อย ทั้งคลอดลูก นี่ก็เอาลูกกินนมแล้ว แม่กุ้งก็ฉีดยา เอ่อ แก้อักเสบให้แล้วเนาะ ตระกูล แอล เอ เรียบร้อยแล้วเนาะ เข็มหนึ่ง ฉีดให้สิบซีซีเนาะ เพราะว่า เอ่อ เพิ่นใช้เวลาในการคลอดลูกโดนกับแม่กุ้งก็ล้วงเพิ่นอยู่ประมาณสองถึงสามครั้งเนาะ ก็เลยฉีดยาแก้อักเสบให้เพิ่นหลายอยู่ เพราะปกติแม่กุ้งจะฉีดแค่ เจ็ดแปด ซีซีเนาะ แต่ว่าที่จริงแล้วก็ตามน้ำหนักตัวเพิ่นก็ฉีด สิบ ซีซีล่ะ แต่ส่วนมากนะแม่กุ้งจะไม่ค่อยฉีดเยอะ เพราะว่าเนื่องด้วย เอ่อ แม่กุ้งจะพยายามให้เพิ่นเป็นธรรมชาติ ให้หลายที่สุด พี่น้อง คลิปนี้ก็ จบแล้วล่ะ แจ้งแล้ว ตีห้าแล้วไก่ก็เริ่มขันแล้วเนาะพี่น้อง สรุปก็คือได้แปดตัวเนาะ คือ เอ่อ คลิปนี้ก็ เป็นแม่หมูแม่สาวที่ เพิ่นคลอดยากเนาะ ว่าเฮาเฮ็ดจั่งใด การคลอดยากนี่ก็เป็นด้วยหลายๆแบบ อันนี้เพิ่นสิเป็นนำลูกตัวใหญ่เนาะ ลูกเพิ่น มีขนาดตัวที่ใหญ่ เห็นอยู่บ่ แปดตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆเสมอกันหมดบัดนี้ ออกมาก็อ้วนแล้วพี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เฮ็ดให้เพิ่นคลอดยาก ใช้เวลาในการคลอด ใช้เวลาในการเบ่ง ทั้ง เอ่อ เพิ่นก็เป็นแม่สาวพร้อมบัดนี้ ก็ยังบ่ทันได้เคยผ่านการคลอดลูกมา ก็เลยเฮ็ดให้ กระดูกเชิงกรานเพิ่นน่ะ ก็บ่ถึงกับว่า คือหมูแม่เก่าเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นคลอดยาก วิธีการก็ ถ้าผู้ใดเบิ่งมาตั้งแต่คลิปแรกก็คือแม่กุ้งจะฉีด เอ่อ ออกซี่เนาะ ออกซี่ ออกซี่ เอ่อ ยาเร่งคลอดให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นนั่น มีขี้น้อยลูกน่ะ ออกมาตั้งแต่ ห้าทุ่มเนาะ สี่ถึงห้าทุ่มนี่ล่ะ โดยประมาณเนาะ เพราะว่า เอ่อ สามีไปเบียนแม่กุ้งน่ะประมาณ ห้าทุ่ม แต่ก่อนหน้านั้นนั่นก็ ตามเพิ่นสิเข้าไปเพิ่นก็ว่ามันออก แล้วเนาะ แล้วแม่กุ้งก็มาห้าทุ่ม บัดนี้หกทุ่ม กว่า แม่กุ้งเห็นว่ามันขี้น้อยออกโดนพอสมควรแล้วเนาะ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงลูกเพิ่นก็ยังบ่ออกอยู่ แม่กุ้งก็เลยต้อง เอ่อ ทำการฉีดออกซี่ให้เพิ่นเนาะ ออกซิโทซินเนาะ เป็นยาเร่งคลอดให้เพิ่น สองถึงสาม ซีซี เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ปากมดลูกเปิด แต่ก็อยู่กับความเสี่ยงอยู่ เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่สาว ถ้าเกิดผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มีการชำนาญในการทำคลอด ก็ไม่แนะนำเนาะ ไม่แนะนำ เพราะว่า อ่า ถ้าเกิดว่าเพิ่นเบ่งแรงหรือเพิ่นเบ่งลูกบ่ออก หรือจั่งใดมันสิเป็นการสูญเสียเนาะ อันนี้คือแม่กุ้งคำนวณ โดย เอ่อ อันนั้นแล้วว่าคร่าวๆแล้วว่าเพิ่นน่าจะคลอดได้ล่ะ แค่ เพิ่นขาดแค่มดลูกเพิ่นยังบ่เปิดเต็มที่กับ เอ่อ เพิ่นเป็นแม่สาวเนาะ กระดูกเชิงกรานเพิ่นก็ยัง บ่ขยับขยายเต็มที่นะ แม่กุ้งก็เลยฉีดตัวนี้ช่วย พอฉีดเข้าไปแล้วเพิ่นมีอาการเบ่ง เฮาก็เบิ่งได้ว่าเพิ่นเบ่งลูก เอ่อ เพิ่นเบ่งลูกในระยะเวลาที่โดนเนาะพี่น้อง น่าจะลูกถ้าเกิดเป็นปกตินั้นเบ่งหนึ่งถึงสองเทื่อสามเทื่อนี่ลูกก็น่าจะหลุดออกมาแล้ว อันนี้เพิ่นเบ่งแต่ลูกเพิ่นก็ยังบ่หลุดออกมาจากเทื่อ แม่กุ้งก็เลยตัวแรกแม่กุ้งก็เลยทำการล้วงดึงออกมาเนาะ ดึงมาก็ล้วงบ่ได้ลึกพี่น้อง ล้วงประมาณ เอ่อ พอวิดกระดูกเชิงกรานเพิ่นเข้าไปนี่ก็เป็นตัวลูกแล้วเนาะ ซึ่งเพิ่นออกมาด้วยลักษณะ เอ่อ หันหลัง ปิดตัวอื่นอยู่ แล้วก็เนื่องด้วยตัวเพิ่นใหญ่ แม่กุ้งก็เลยหมุนเพื่อจะหาตำแหน่งขา ขาหลังเพื่อจะทำการดึงออกเนาะ ก็ดึงออกมาตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สาม ก็ปล่อยให้เพิ่นคลอดเอง แต่ว่าก็ใช้เวลาเนาะ สามสิบเบ่งออก ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็เกือบสามสิบนาทีเนาะ แต่ก็อยู่ในเวลาที่เหมาะสมอยู่ ก็เลยบ่ได้ล้วงเพิ่นอีก ก็มาล้วงอีกประมาณช่วงโค้งสุดท้าย คือให้เพิ่น เอ่อ เช็คน้องเนาะ เช็คน้องตัวที่แปดนี่ล่ะ ตัวที่ ตัวที่หก กับ เอ่อ ตัวที่แปดเนาะ ล้วง เพราะว่าเพิ่นออกมาได้แปดตัว แต่ว่าเพิ่นทิ้งช่วง แม่กุ้งก็เลยล้วงเช็ค แต่ก็บ่เห็นหยัง ก็เลยน้องก็เลยออกเนาะ ก็ล้วงอยู่ประมาณสามเทื่อเนาะ นอกนั้นก็ปล่อยเพิ่นออก เพราะว่าเพิ่นออกได้เนาะพี่น้อง เพิ่นเบ่งลูกสามารถเบ่งลูกออกได้ ถึงสิใช้เวลาโดน แต่ก็สามารถออกเองได้ อ่ะ สรุปแล้วก็คือออกได้แต่ใช้เวลาเนาะ เพราะว่าก็เพิ่นเป็นแม่เก่าล่ะ เพราะเพิ่นเป็นแม่สาวล่ะ บ่แม่นแม่เก่า แต่ถ้าเกิดท้องที่สองนี่เพิ่นอาจจะคลอดง่ายกว่านี้เนาะ จำนวนลูกก็สิหลายกว่านี้เนาะพี่น้อง อันนี้คือแม่สาวไม่เป็นไรเนาะ ให้อภัยได้ เบิ่งลูกเพิ่นพุ่น อ่ะ คลิปนี้ก็จั่งใดก็ให้กำลังใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุนำแน่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า